สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Happiness Success คลิปนี้เราจะเจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของ Frank Herbert นั่นคือ จุดเริ่มต้นของความรู้คือการค้นพบบางสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติโดยย่อของคุณ Frank Herbert กันนะคะ Frank Herbert เกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พศ 2463 ในเมืองทาโคมา รัฐวอชิงตันค่ะ เขาเป็นนักเขียนชาวอเมริกันที่โด่งดังจากผลงานนิยายวิทยาศาสตร์ และสำหรับคำคมนี้ จุดเริ่มต้นของความรู้คือการค้นพบบางสิ่งที่เราไม่เข้าใจ คำพูดนี้แสดงให้เห็นว่าการเรียนรู้ที่แท้จริง เริ่มต้นด้วยการยอมรับว่าเราไม่รู้ และเมื่อเราไม่รู้ เราก็จะเห็นถึงความสำคัญของความอยากรู้อยากเห็น และความอ่อนน้อมถ่อมตนในการแสวงหาความรู้ เมื่อเราพบกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย หรือเกินกว่าความเข้าใจของเราในปัจจุบัน มันจะกระตุ้นให้เราถาม ให้เราสำรวจแล้วก็ค้นหาคำตอบค่ะ ดังนั้นความไม่รู้จึงทำหน้าที่เป็นตัวเร่งให้เกิดการเติบโตและการพัฒนาทางปัญญา ซึ่งจะนำเราไปสู่การเดินทางแห่งการค้นพบค่ะ ดังนั้นเมื่อเรายอมรับสิ่งที่ไม่รู้และเข้าถึงมันด้วยใจที่เปิดกว้าง โดยตระหนักว่านี่คือก้าวแรกในการขยายความเข้าใจและการได้รับสติปัญญาที่เพิ่มพูนมากขึ้นค่ะ เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้โดย ข้อแรกยอมรับความไม่รู้ อย่ากลัวที่จะยอมรับเมื่อคุณไม่รู้อะไรบางอย่าง ตระหนักว่าการไม่มีคำตอบทั้งหมดเป็นเรื่องปกติค่ะ และการยอมรับว่าคุณไม่รู้คือก้าวแรกในการได้รับความรู้ ข้อที่2นะคะ โอบรับความอยากรู้อยากเห็นค่ะ ให้เราปลูกฝังความคิดที่อยากรู้อยากเห็นและเปิดกว้างต่อแนวคิด ประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ เมื่อต้องเผชิญกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจนะคะ คือแทนที่จะมองข้ามมันไป ก็ให้เราตั้งคำถามและตั้งใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งนั้นค่ะ ในการแสวงหาความรู้ คุณสามารถผ่านช่องทางต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การดูคลิป หรือว่าการเข้าร่วมเวิร์กช็อปต่างๆ รวมทั้งการพูดคุยกับคนที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นๆค่ะ ก็จะทำให้คุณได้ข้อมูลใหม่ๆ ได้แนวคิดใหม่ๆ และได้ขยายความเข้าใจของคุณค่ะ ที่สำคัญก็คือในการแสวงหาความรู้ ขอให้เราอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ รับรู้ว่าไม่ว่าเราจะเรียนรู้มากแค่ไหน มันก็ยังมีสิ่งต่างๆมากมายให้เราได้ค้นพบและทำความเข้าใจอยู่เสมอ การเข้าถึงโอกาสในการเรียนรู้ใหม่ๆด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน จะทำให้ผู้คนเต็มใจที่จะถ่ายทอดสิ่งที่เขารู้ให้กับเรานะคะ และข้อที่ 3 ค่ะ ให้กล้าเสี่ยงกล้าที่จะลงมือทำค่ะ เวลาที่เราได้ค้นพบว่าเรามีความชอบเกี่ยวกับเรื่องใดเป็นพิเศษ เราก็หาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งนั้นๆ แล้วก็ลงมือทำนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าให้ยอมรับความล้มเหลวด้วยค่ะ ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้โดยธรรมชาตินะคะ เวลาที่เราล้มเหลว นั่นก็คือโอกาสในการเติบโตและการเรียนรู้ค่ะ มันทำให้เราได้รู้ว่าเราต้องปรับปรุงอะไร และเราสามารถใช้ประสบการณ์แห่งความล้มเหลวนี้ ขับเคลื่อนให้ตัวเราก้าวไปข้างหน้าค่ะ และสำหรับชีวิตการทำงานนะคะ เราสามารถนำมาใช้ได้โดยข้อแรกค่ะ ให้เราเข้าถึงความท้าทายด้วยความอยากรู้อยากเห็นค่ะ เมื่อเราต้องเผชิญกับโครงการใหม่ๆ หรือว่างานใหม่ๆในที่ทำงานนะคะ ให้มองว่านี่คือโอกาสในการเรียนรู้ โอกาสในการเติบโตค่ะ คุณสามารถถามคำถาม ขอคำอธิบายเพิ่มเติม แล้วก็ลงมือเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะ เวลาที่เราหาแรงบันดาลใจหรือว่าสร้างแรงผลักดันในเรื่องการทำงานให้กับตัวเราเองอยู่เสมอ ก็จะเป็นช่องทางให้เราได้พัฒนาตัวเองในด้านการทำงานค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เป็นเรื่องของการแก้ปัญหา เวลาที่มีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือแม้แต่งานเดิมๆ แต่ก็มีปัญหาใหม่ๆ ก็ให้เราแบ่งปัญหาที่ดูซับซ้อนออกเป็นปัญหาเล็กๆนะคะ เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้น คุณสามารถถามหัวหน้างาน ถามเพื่อนร่วมงาน หรือคุยกับลูกค้าเพื่อจะได้มุมมองที่แตกต่าง หรือวิธีในการแก้ปัญหาต่างๆ เวลาที่เราเปิดรับกับปัญหา เปิดรับกับคำแนะนำใหม่ๆ แม้แต่การเปิดรับต่อคำติชมนะคะ นี่ก็คือโอกาสสำคัญในการเรียนรู้ค่ะ และข้อที่ 3 ให้เราส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ภายในทีมหรือในองค์กรของเรานะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณมีบทบาทเป็นผู้นำ ให้คุณส่งเสริมให้ลูกน้องของคุณหรือสมาชิกในทีมของคุณได้ถามคำถาม ได้ทดลองแนวคิดใหม่ๆ และสนับสนุนการพัฒนาในเรื่องของวิชาชีพของแต่ละคนในทีมค่ะ ขอให้คำพูดของ Frank Herbert เป็นแรงบันดาลใจให้คุณปลูกฝังความสุขและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะ และเราขอฝากไว้ว่า ความไม่รู้คือจุดเริ่มต้นของความรู้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ